ฟันมันเหยินใช่ไหม แล้วก็ไปหาหมอฟัน นี่ก็จัดแบบผู้ใหญ่ก็คือแบบใส เขาบอกว่าประมาณเก้าถึงสิบเดือนนะคะ ก็ง้างปาก <laughs> สอนสอนให้ใส่รีเทนเนอร์ พอเอาลง พอใส่ก็ใส่ยาก ช่วยกันง้างช่วยกันง้าง โอ้ จะมันขี้เดียดน้ำลายเจ้าของแฮง <laughs> ที่ฉันหายไปย้อนฉันไปฉันปวด บ่ปวดหลายปานใดแต่ว่าแขวนั้นใส่รีเทนเนอร์พอเอามาใส่เขาบ่เคยใส่บ่เป็นแม่นบ่ เกิดร่องเกิดร่องให้หนีบ หนีบคางโพรงแก้มเข้าไปในแขว โอ๊ยตายแล้วฉัน แล้วเอาใส่ พอเราใส่เข้าไปปึ๊บแม่นบ่ ตรงกลางแขวเรามันซี้ไปที่มันบ่ได้ง่ายซุมคือฟันเรียงเดะ ถ้าเรางึบเข้าไปจั่งซี้มันน่ะงับกับบักแรง <laughs> คือจั่งมันสิไปงับแขวข้อยห่าง ยามดึงออกก็ยังสิดึงแขวออกข้างนอก <laughs> ว่าไปจัดฟันนะ อยากหัวอยู่ ว่าพี่น้องเอ้ย ไปจัดหั่นล่ะแขวมันบ่วงซ้ายบ่วงขวา วันสิได้ใส่แขวปลอมทั้งฟันซี่นี่มันก็แตก แตกอยู่แล้วแม่ก็เลยไปจัด เนี่ยนอกเสนอมันวินคือคือขวนวินนี่แหม แล้วก็แขวนี้มันซี้เข้าข้างใน ยามเราหยำเราหยังมันก็สึกไปเรื่อยคันเราบ่ไปเฮ็ด ก็เลยตัดสินใจเฮ็ด นี่แหละเกิดอะไรขึ้นกับฉัน <laughs> ปานวัยรุ่น ยามสิกินข้าวแม่นบ่ ยามแม่สิกินข้าวอะ เราก็งัดออก งัดออกเช้าเที่ยงแลงได้ไปเอาเอาออก เอาออก เอาออก เอาออกมาแล้วสิใส่บ่ได้เดะบัดนี้คุมอยู่ในห้องน้ำครึ่งชั่วโมง <laughs> คุมอยู่ในห้องน้ำ นี่ล่ะเนี่ยจั่งซี้ล่ะเนี่ย ข้างในนี่คือเขาใส่รีเทนเนอร์ นี่มาเว้าสู่ฟัง บาดนี้นิสัยพฤติกรรมที่เราเคยย่างกายอิหยังเราสิต้องหยิบมาหยำแม่นบ่คันเราใส่อันพลาสติกรีเทนเนอร์แล้วแล้วนี่ เอามาหยำบ่ได้เดะเขาบ่ให้กินเอามาหยำบ่ได้เดะ เราต้องถอดออกซะก่อนนะคร้านถอดบัดนี้น้ำหนักแม่สิบ่ลดติบัดนี้ <laughs> แม่อยากหัว มาเว้าสู่กันฟัง เอามันคือบ่หยุดบัดนี้